หมายสารจากกระเทย เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำหยาบที่เผลอพูดลงไป ยังไงก็อย่าไปพูดกับคนอื่น ผู้ใหญ่ละถ้าไม่อยากโหนกแตก
Hi สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะกลับมาเล่นเกม Identity V กันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะกลับมากับการรีวิวสกินของนางเก๋นั่นนะ ก็จะเป็นสกินที่มีชื่อว่า ไซมฉันจำไม่ได้ว่าชื่อสกินนางชื่ออะไรอ่ะ แต่แบบเป็นสกินตรุษจีนเนาะ ซึ่งจำกัดเลยนะทุกคนก็สวยมากเลย จะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันในเกมกันเลย มาทุกคนตอนนี้เราก็เจอห้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่ารอบนี้เนี่ย น้องๆจะเล่นตัวอะไรกันบ้าง เออ วันนี้เนี่ย เรามาเล่นกับน้องๆด้วยนะ ก็มีน้องอยู่คนนึงเนาะที่จะมาร่วมรีวิวกับเราในวันนี้เนาะ แล้วก็นาง เอ็ม อาร์ Oranges ด้วย นั่นก็คือน้อง ซี เอ อามาริคิวนะ ถ้าฉันอ่านไม่ผิดเนาะ ด่านนี้ก็จะเป็นด่านสวนสนุกทานแสงจันทร์อ่า แล้วก็จะมีอีกคนชื่อว่าแทนแทนนะ ก็ไม่ใช่ เอฟ ซี ฉันหรอกก็ <laughs> สุ่มเจอนะ อ่า สกินนี้สวยมากเลยทุกคน มา มาอยู่กันในเกมแล้ว ด่านนี้ก็คือเป็นด่านแบบเซียนของนางเก๋เลยนะทุกคน ก็คือด้วยความที่ว่า map มันไกลเนาะ แล้วนางเก๋มันสามารถที่จะเปิดประตูวาร์ปไป ได้ที่ไกลๆเช่นกันนะ อ่า เออ อีเก๋มันก็เลยโกงในด่านนี้เนาะ โอเค นี่มาอยู่กันในเกมแล้วถ้าเราไม่เปิดภาพสูงเนี่ย มันก็จะแบบ ดูจืดๆชืดๆหน่อยเนาะ เออ อันนี้ก็ต้องยอมรับให้ได้นะ เพราะว่าดูจากตัวสกินแล้วเนี่ย เสื้อผ้าถือว่าสวยเลยทีเดียวนะ แต่ ถ้ามันไม่ได้เปิดภาพสูงหรือว่ามันไม่ได้มีเครื่องประดับของมันจริงๆอ่ะ มันจะรู้สึกว่า มันไม่เหมือนสกินทองเท่าไหร่นะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวฉันเนาะ แต่ว่ามีไว้ก็อุ่นใจนะสำหรับเมนเก๋เนาะ อ่า แล้วก็สำหรับใครที่มีแบบมีตังค์มีงบเหลือๆเนี่ย เออ ก็สามารถ donate เครื่องประดับสกินเก๋นี้ให้ฉันได้นะ ฉันจะได้มารีวิวสกิน เก๋อันนี้ใหม่เนาะ แล้วก็รวมกับเครื่องประดับของนางด้วยนะ ซึ่งถามว่าทำไมไม่ซื้อเครื่องประดับหรอ เพราะว่าฉันไม่มีตังค์ซื้อแล้วนะ คือเกลือม่วงหมดแล้วนะทุกคนไม่ได้เก็บเลย พักหลังนี้ก็คือไม่ค่อยว่างเล่นเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้ามีคนซื้อให้เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีกำลังใจเลยทีเดียวมา ตอนนี้เนี่ยเพื่อนล้ม เพื่อนล้มแล้วนะ อ่ะ พูดผิดลิ้นพันหนึ่ง เดี๋ยวเราเปิดประตูวาร์ปไกลหานาง เอ็ม อาร์ Oranges ก่อน เผื่อเพื่อนจะได้เข้าวาร์ปมาช่วยเราได้เนาะ ซึ่งลักษณะวาร์ปเนี่ยก็จะไม่เปลี่ยนเนาะ ใครอยากให้วาร์ปมันเปลี่ยนไปแบบเข้ากับสกินเนี่ยก็สามารถไปซื้อเครื่องประดับมาประดับเพิ่มได้นะ ก็เครื่องประดับก็จะเป็นเครื่องประดับทองเนาะ ราคาของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดพันสามร้อยแปดสิบแปด เกลือม่วงนั่นเองนะ ส่วนสกินนี้ก็จะเป็นสกินทองราคา หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เกลือม่วงนั่นเอง อ่า อ้าว แล้วช่วยมาโดนตีไปแล้วไง โอ้โห โดนเร็วมาก โอ้ my gosh อ่าโอเค เครื่องนี้ปั่นเสร็จแล้วเครื่องนึงแล้วเหมือนเมื่อกี้เอิมนักมายากลก็จะปั่นเสร็จเครื่องนึงเช่นกันเนาะตอนนี้เนี่ยเหมือนเพื่อนจะโดนนั่งเป็นเฟสที่สองแล้ว แล้วนาง เอ็ม อาร์ Oranges จะช่วยได้ไหมก่อน ภาวนาให้นางช่วยได้อ้าวช่วยได้อยู่โอเคเลิศ มีความส่งข้อความบอกว่า ขอบคุณนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวตอนนี้มีมีสะพานอยู่ขวางกั้นตัวนี้แบบถ้าเพื่อนจะจูออกมาด้านนอกเนี่ย เพื่อความสะดวกสบายในการย้ายที่จูของเพื่อนเรามาเปิดประตูวาร์ปให้เพื่อนกัน โอเคกันเราก็วาร์ปกลับมาปั่นไฟกันตรงนี้เลยนี่ ตอนนี้ก็คือภาวนาให้น้องจูกได้นานๆนะ เพราะว่าการที่น้องจูกได้นานๆเนี่ย เราก็จะรอดไปด้วยกันไง แต่ว่าถ้าน้องทำไม่ได้แล้วก็ พวกเราก็จะต้องบินตุยเย่ไปด้วยกันนั่นเอง เราจะต้องไปโลกแห่งความยาด้วยกัน <laughs> เอ๊บไม่ทันไหนเลยน้องล้มแล้ว โอ้ my god แบบนี้ก็งานหยาบเลยละสิ แล้วตอนนี้เนี่ยนาง e by Dream หรือ เอ็ม อาร์ Oranges ของเราก็เจ็บอยู่นะ ไม่รู้ว่านางอยู่ไหนเนาะ ส่วนเราก็ปั่นอยู่ตรงนี้เลยละกัน Hunter น่าจะไม่หาเรา อ้าว หายหายโอ้โห skin น้ำหอมดำ พร้อมกับ Little เทาๆ ส่วนเราก็ skin เก๋ nice นะ เออ เป็น skin ตรุษจีนทุกคนไม่ควรพลาดเลย ใครพลาดนี่เสียดายมากๆเลยนะ เป็น skin จำกัดเนาะ อืม เดี๋ยวนะ ด้านหน้านั่นมันเงาแปลกๆนะสีฟ้าๆ โอ้โห มีคนลากมา แต่ฉันว่ามันไม่น่าเอาฉันเนาะ งั้นฉันก็จะปั่นไฟกันเลย อุ้ย ไม่ไม่เอาก็บ้าแล้วไม่เอาก็บ้าแล้ว โอ้โห มาสิ โอ้ย ฉันต้องการซีนจุก ฉันต้องการซีนจุกมาสิ มาสิ ฉันขอซีนจุกหน่อย เอ้ย โอ้ย เกือบโดนแล้ว เออ เกือบโดนแล้ว อ้าว มาสิ อ่ะ come on come on นางยืนนิ่งอ่ะ นางยืนนิ่งอะไรอ่ะ ให้ฉันไปพับไม้เหรอ อ้ายจะหลงกลนาง ว่าแล้ว ว่าแล้วว่านางต้องให้หลงกลแบบนี้ ไม่ได้แล้วทุกคนหนีแล้ว เข้าวาร์ปก่อน ทันไหมเออทัน เลิศ อีเก๋นี่ก็แบบมีความดีเลยตอนเปิดวาร์ปนะก็คืองงมาก โอ้โหจะตายอยู่นั่นแล้ว แกนางตามมาด้านหลังติดๆเลย นางตามมาเร็วมาก อืม โอ้ว้ายมาด้านหลังแล้ว โอ้ยยังไง ไม่เปิดวาร์ป เกือบโดนแล้วไงล่ะ เกือบโดนแล้วไง ข้าตามนี่ว้ายบินบิงมันบิงมาโอ้ยวายวายวายบิงเลยวายอุ้ยกระจกคู่ขนาดแหละ วายเสียบิงฟรี เสียบิงฟรี เสียบิงฟรี วาย ว้ายใครจุดเครื่องใครจุด อือใครจุดเครื่อง ใครสอนให้จุดเครื่องแบบนี้ เฮ้ยฉันตายเลย ฉันโดนจุดเครื่องใครอีกแล้ว แล้วตรงนี้ใครอีอาร์จิสโอ้ยหนีไปหล่อน เดี๋ยวจะตายโหงกันหมดนี่แหละ โอ้โห ฉันเกือบรอดแล้ว เพื่อนจะจุดทำไมฉันลงมาหมุนไม่ทัน ฉันก็อุตส่าห์เนียนๆอยู่ม้าหมุนฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเห็นอะ <laughs> เงาฉันก็น่าจะขึ้นอยู่แหละเออ โอ้โห แล้วแบบนี้อะไรเราจะเอาอะไรมารอดก่อน อ้าว เหมือนคนที่จุดผิดพลาดมาช่วยเราแหละ เออ โอ้ ช่วยฉันปุ๊บ นาง เอ็ม อาร์ Orange ก็ลมปับแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นเอ่ยมา แป๊มหิวฉัน หิวฉัน ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจว่าประตูฝั่งทางสถานี หนึ่งมันเปิดหรือยังนะ เออ นี่ก็ต้องไปดูกันก่อนเนาะ แต่ฉันว่านางนางมายากลน่าจะยังไม่เปิดแหละ เพราะว่า คือฉันล้มปุ๊บใช่ไหม แล้วเครื่องมันจุดเนาะ แล้วผีก็เอามาวาง แล้วคราวนี้ แล้วคราวนี้อะไรล่ะ แล้วคราวนี้นางก็มาช่วยฉันแบบเร็วมาก ประตูไม่น่าเปิดอะตอนนี้คือต้องทิ้งนางอีไบรีมอะเออ นางโดนขายฝันนะ นางโดนนางซื้อฝันฉัน <laughs> ก็ปล่อยตายไปเลยสิคะ เออ ส่วนเราเราก็จะ เราก็จะรอดไปด้วยกัน ไม่ อีนักมายากลนะต้องไม่รอด ฉันจะต้องรอดคนเดียว นี่เดี๋ยวฉันจะรอดคนเดียวให้สวยๆให้ดู มา มาเปิดมาเปิดประตูตอกแตกตอกแตกกัน เนี่ยเห็นไหม การที่เราจะรอดเนี่ยมันก็แค่ แค่เอื้อมเท่านั้น ไม่มีอะไรต้องเสียแล้วจังหวะนี้ อุ้ยโอ๊ย มันมา มันมา ว้าว อือหือ เกือบรอดแล้ว ไม่เป็นไร ฉันยังมีกอดรอดอยู่ เนี่ยจังหวะนี้ก็จุกๆแบบเนิบๆไปก่อนละกัน เพราะว่าฉันคิดว่ายังไงฉันก็รอดเนาะ นี่ ไปไหนต่อดีอะ คิดหนักเลย อุ้ยมันมาแล้ว มันตามมาเร็วมาก มันคงไม่รู้หรอกว่าฉันอยู่บนด้านบนนี้เนาะ โอเคงั้นก็หลบๆไปก่อนละกันนะ แต่แต่ยังไงอะมันแปลกๆนะ มันแปลกๆนะใครมาอยู่ด้านบน โอ้ย ลง โอ้ยพี่ตกจริตกดลงทำไมว้ายกระจก โอ้โห เกือบโดนแล้ว โอ้โห ปาฏิหาริย์เยอะที่ฉันไม่โดน กรี๊ดตรงนี้มีที่วนๆอยู่ ว้ายนักมายากล อุ้ย เกือบโดนแล้ว ว้ายแม่งโอ้โหอืม ดีนะ ตาแดงหมดพอดี หรือเปล่า ตาแดงมันหมดตั้งนานแล้วจ้ะ โอ้โห มันออกไปแล้ว อีคนร้ายที่จุดเครื่องอะไรก็ไม่รู้ จุดเครื่องมรณะว่ามันรอดแล้วกูตาย โอ้โห skin ใหม่แหละ skin สวยแหละนางแมรี่หมั่นไส้ ก็ยอมเนาะ ต้องยอมจำนน ไม่รอดอ่ะ โอ้โห เสียดายมากสิ่งที่ฉันทำมาทั้งเกม พังหมด พังหมดเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรจุดเครื่องฆ่าเพื่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ควรเอา skin สวยมาเล่นเพราะว่าจะตาย ก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับการเล่นตัวละครเก๋ใน skin Nice ของฉันนะ เออ ตอนต้นคลิปฉันพูดเป็นไซม์ใช่ไหม <laughs> คือมันชื่อ skin ว่า Nice เว้ย ไม่ใช่ไซม์นะทุกคน ฉัน ฉันจำผิดนะ อ่ะ เออ ก็ใครที่คิดเห็นยังไงกับ skin นี้นะ ก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะ ก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ฉันด้วยนะทุกคน เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
และเรายังมีช่องทางการติดตามอื่นๆอีกด้วยนะ